พี่น้อง เออ ปลาดุกใหญ่ สิย่างลาบ เออพี่น้องเบิ่งปลาคอ ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาช่อน นี่ปลาดุก ลาบพี่น้องลาบโอ้จักโลเนาะนี่เดี๋ยวสิไปสั่งเบิ่งก่อน ทั้งหมดกี่กี่กี่บาท ปลาคอก็ตั้งหากพี่น้อง ปลาคอตั้ง ปลาคอ ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาดุกสองตัว ปลาดุกตัวนี้ เอ่อ ถ้าแม่นย่างขายนี่ตัวจักบาทเนาะนี่พี่น้องตัวใหญ่แรง อืม เราต้องไปสั่งเบิ่งว่ามันได้จักขีดตัวนี้ตัวใหญ่คือกัน ตัวใหญ่นี่เดี๋ยวย่างลาบ มื้อวันจันทร์บ่ขายของเลยจ้ะ ขายวันอังคารมื้อวันจันทร์ เฮ็ดธุระปะปังมันแล้วก่อน แล้วสิเอาปลามาหมักไว้ไว้ท่าย่างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปสั่งเบิ่งก่อนว่าได้เท่าใด ไว้ท่าลาบ เอาปลาใส่ถุงไปสั่งเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย โอ้ โพดโพบักโม่บักแตง เอาไปสั่งเบิ่งก่อนว่าได้เท่าใด <laughs> เป็นคนที่ว่าเฮ็ดหยังมักสิมักเฮ็ด เอาขึ้นตาชั่งพี่น้อง เฮ็ดแล้วสิมักเอาขึ้นตาชั่งพร้อม ว่ามันได้เท่าใดเราสิได้รู้ตั่วเนาะว่า เราสิได้ขายจั่งใดพี่น้อง อืม มันโลจักบาท เออโลตัวนี้มันได้จักโลอืม สิได้ขายว่าย่างขายตัวเท่าใดเท่าใดผู้ลางคนก็มักกินตัวน้อยผู้ลางคนก็มักกินตัวใหญ่ อุ้ยเป็นหยังอะ เบิ่งดู ขึ้น บู๊ ตัวใหญ่ ตัวนี้เกือบสองโลพี่น้อง ตัวใหญ่นี่เกือบสองโล ถ้าเบิ่งตัวน้อยอีก ตัวน้อยตัวนี้สิจักเท่าไหร่ ตัวนี้ใส่อุ้ยแม่หกอุ้ย โลนคุยหลุยลง ตัวน้อยนี่มันสิจักขีด ถ้าเป็นสั่งซื้อเพิ่นว่าจักโตโลจั่งซี้นะห้าโตโลหกโตโล อันนี้ครึ่งกิโลพี่น้อง ตัวนี้ครึ่งกิโล คันเอาย่างขายขายจั่งใด สองโตโล เดี๋ยวไปเบิ่งปลาคออีกพี่น้องไปจับปลาคอมาสั่ง ปลาคอ ตัวบักใหญ่ สิซื้อมาไว้แกงส้ม สิซื้อไหลบัวมาไว้แกงส้มพี่น้อง อุ้ยง่ายค่ะ อยากกินแกงส้มไหลบัวไหลบัวมันแพงเด้อพี่น้อง โลละ แม่นบ่มื้อเช้านี่ไปเบิ่งว่าถุงละสี่สิบบาทมัน ถุงละครึ่งโล อ้าวปลาคอตัวนี้ตัวละโลหนึ่งโลหนึ่งเปี้ยเลยพี่น้อง สิว่าตัวเนาะ โลหนึ่งเต็มเต็ม เต็มเปีย อืม หนึ่งกิโล ปลาดุกเคิงโล ปลา ปลาดุกตัวละเคิงโล ปลาคอโลหนึ่ง ปลาดุกใหญ่สองโลเคิง <laughs> เท่านี้แหละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหยังกะมักสิเอาขึ้นตาซังแหน่จักหน่อยอยากรู้ว่า ราคามันมาส่ำนี้เฮาสิได้ขายส่ำใด หัวการค้าจักหน่อยเฮาจั่งสิได้เงินเนาะพี่น้อง <laughs> เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องไป เฮ็ดปลาเรียบร้อยก่อน